โอเคครับ อันนี้สาธิตนะครับ เครื่องแลกเหรียญสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะครับ ว่าเครื่องแลกเหรียญเนี่ยแลกไปแล้วมีกี่แบงค์ที่ออกนะครับ แล้วก็เหรียญมีเท่าไหร่นะฮะ ลองดูฮะ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบนะครับ ข้างในมี ห้าสิบเหรียญนะครับ ก็คือมีห้าร้อยบาทนะครับ ตอนนี้ ลองดูนะครับว่าเหรียญตรงไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่า โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะเข้าระบบหลังบ้านนะครับ เข้าระบบหลังบ้านนะครับ ให้ปรับเลขสี่กับเลขห้าขึ้นไปคู่กันนะครับ ด้านหลังฝานะครับผม อ่า ลองดูนะครับผม ตรงนี้นะฮะ พยายามเอาเอาตัวเล็กๆนะครับ อย่าเอามือนะฮะ ถ้ามือมันเลขสามมันอาจจะ ขึ้นไปได้นะครับ โอเค พอปรับได้แล้วนะครับผม ก็ตัวนี้มันจะกระพริบนะครับ กระพริบน้ำเงินนะฮะ อ่า คราวนี้เราก็ต้อง เอาแผงที่อยู่ข้างในนะครับ ออกมานะครับผม สังเกตนะครับ ในคู่มือที่แนะนำนะครับ มีกดค้างเพื่อเช็คไปแล้วว่าเหรียญมันออกไปกี่เหรียญนะครับให้ตั้งขึ้นนะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นลูกศรตั้งขึ้นนะครับ กดค้างประมาณสี่วินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปล่อยนะครับ สังเกตนะครับ เหรียญที่แรกเมื่อกี้นะครับ มีแบงค์ร้อยก็แบงค์ยี่สิบนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โน้ตก็คือแบงค์นะฮะ แบงค์มีหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ส่วนเหรียญเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้แลกเหรียญนะครับ เหรียญก็คือจุดนี้นะครับ เอาเหรียญบาท เหรียญห้านะครับ เหรียญสองนะครับ ถ้าครบสิบเหรียญสิบถึงจะร่วงนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับผม กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาในที่นี้หมายความว่าสิบสองเหรียญนะครับ มีเหรียญสิบออกไปสิบสองเหรียญนะครับ อ่าเหลือศูนย์ศูนย์คราวนี้เรามาเช็คว่าเงินที่เหลือมีเท่าไหร่นะครับ ในระบบนะครับ มันมีอยู่ ห้าร้อยบาทก็คือห้าสิบเหรียญนะครับ ให้กดตรงนี้คู่กันนะครับ กดสามวินะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับผม อ่า เค สาม แล้วก็ เค สอง ตรงนี้นะครับ จริงๆผมแนะนำอย่างนี้ให้กดคู่ไปจนกว่ามันจะเหรียญออกมาเลยแล้วกันนะครับผมดูนะฮะ หนึ่ง สอง สามโอเค แล้วก็ปล่อยเลยนะครับผม โอเค เหรียญจะออกสามสิบแปดเหรียญนะครับ บวกกับสิบสองเหรียญนะครับ ก็จะเป็นห้าสิบเหรียญนะครับ ก็อย่างนี้ตรงฮะ ก็แสดงว่าเหรียญที่เหลือครับ มีอยู่สามสิบแปดเหรียญนะครับผม อันนี้ก็ เรียบร้อย อันนี้คือตัวเครื่องมันจะพยายามคว้านเหรียญออกมานะฮะ ถ้าเกิดยังมีเหรียญยังไม่ออกมายังไม่หมดอะครับ มันก็จะคว้านออกมาจนหมดนะครับ โอเค มันเดี๋ยวมันก็หยุดไปนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้านะครับผม เราก็ต้อง เอ่อ ปรับกลับมาอยู่ในโหมดเดิมนะครับ ก็คือ เอาเลขสี่ลงมานะครับผม อ่าเอาเลขสี่ลงมานะครับ อ่า สังเกตว่าจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม อ่า ก็มีอยู่แค่นี้ครับผม